หนึ่งที่ดินและบ้านสวัสดีค่ะ วันนี้เรามีบ้านใหม่มือหนึ่งเพิ่งสร้างเสร็จ บนเนื้อที่ สามร้อยสามสิบเจ็ด ตารางวา ที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เนื้อที่ใช้สอยในตัวบ้านอยู่ที่ ห้าสิบ ตารางเมตร เป็นบ้านสวนสไตล์คาเฟ่ มีวิวเขาให้เห็นชัดๆแบบนี้เลยนะคะ มีเพื่อนบ้าน น้ำประปาไฟฟ้า พร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ในตัวบ้านประกอบไปด้วย หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องน้ำ พร้อมโรงจอดรถอีกหนึ่งคัน พิกัดอยู่ที่ตำบลเด่นใหญ่ อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท หั่นราคาขายเลยนะคะ จากเดิมราคา หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท เหลือเพียง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดที่สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าจะนัดชม ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง นะคะ แล้วฝากกดติดตามช่องเพื่อจะได้นำเสนอแปลงใหม่ๆ ในโอกาสถัดไปไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ